สวัสดีครับพบกับผมโจ้หมูปิ้งทีมงานฮาละจุกครับ วันนี้เราจะมาบริจาคของ คือกับมีข้าวครับบริจาคข้าวกันวันนี้ นี่ครับข้าว เป็น กระเทียมไก่กระเทียม มีน้ำนะครับมีไข่ต้มนะครับ ก็ของทั้งหมดวันนี้ที่เราไปซื้อมาก็ทั้งหมดก็คือ 2,300 ตังค์ยังเหลืออีก 2,600 แต่ถ้าเคสไหนที่เราไปแจกแล้วอ่ะ มันยากไร้จริงๆหรือ ต้องช่วยเหลือจริงๆผมก็จะมีติดปลายนวมให้100 ถึง 200เหมือนเดิมก็เป็นยิ้มเหมือนเดิมนะครับพูดง่ายๆยิ้มเหมือนคลิปที่ผ่านมารอบที่แล้ว แล้วก็กับข้าวทั้งหมดเนี่ยที่เราทำกันวันนี้คือ100กล่องที่เราจะไปแจกวันนี้นะครับตอนนี้คือว่าเป็นเวลา 4 โมงจะครึ่งเพราะว่าเราไปติดตามกันเลยดีกว่าครับ สามคนใช่ไหมพี่
สามคนเหรอ
สามคนครับ คือข้าว
กี่คน
สี่และสามพี่ สามใช่ไหม
ครับ อิ่มไหมนะ
อิ่มอ่ะ
อิ่มไหม
อิ่มเอาอีกไหมเอาอีกป่ะ
เอาอีกเปล่า
เอาไข่พี่ มานะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ โอเคมาต่อคิวกันแล้วป่ะเดี๋ยวนั่นเนี่ย ครับ ครับ กินข้าว ผมจะไปแจกผู้ยากไร้ไงครับ ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ โอเคครับมา
แข็งแรง
อยู่กี่คนแม่มี2-3 คนบอกหนูนะ อยู่กี่คน
เอาตรงนี้ก่อนโจ้เอาตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ก่อน
โอเค
โอเคจ้า ครับ นี่นะจ้ะ ครับหนูต้องตำรวจจับมารีบมาเอานะรีบมาเอานะ
เดี๋ยวเทศบาลมา
เร็วเดี๋ยวเทศบาลมาจับนะครับ
เดี๋ยวเทศบาลมาจับผม
ให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ
ครับ
พี่สองแถว ไปสองแถว
เอาเปล่าเอาเปล่านะเอาเปล่า โอเค มาช่วยหน่อย พี่ต้นช่วยหน่อย
โอ้ยไม่ได้รวยขนาด
ครับ รีบเข้ามาแล้วครับเดี๋ยวผมโดนจับอยู่ ครับ ครับเอามาเลยมาเลยครับ จับอยู่ซอย9แล้วหากันใหญ่ ครับ
ประมาณ
เราถึงแล้วเหรอ นี่ครับครับพี่เอาไข่ได้นะมีใครเอาไข่หรือเปล่า อ้าวไอ้ลูก
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมา
เดี๋ยวเทศบาล
มาเอาเร็วๆพี่ เดี๋ยวรถชนนะ ครับ ครับครับผม
ก็ว่าปิดคลิปเลย
ฮะ
เออไม่ต้องปิดอ่ะโอเคเดี๋ยวไปต่อ
โอเคเดี๋ยวเราไปต่อข้างหน้ากันนะครับ เอ้าได้ เดี๋ยวมีมาอีก เอามา นี่ฝากคนนู้นให้ด้วยฝากให้น้าเขาด้วย
ลงมาอีก
เอาลงมาอีกเอ้า
มาอีก4 คนแล้ว5 คนอะไรก็
ไหน
เนี่ยให้ป๋าหน่อยนะ ให้ป๋าหน่อยพี่
ป๋า ครับป๋า
ไปขอบคุณค่ะ
ครับ ลูก
ไปนะพี่
ครับ นี่ครับ นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ ดูครับแป๊บเดียว
อันนี้ชุดเดียว
เมื่อกี้วูบเดียวนะครับ100กล่องเราอะวูบเดียวเลย เมื่อกี้เห็นคนต่อแถวต้องรีบไปครับเดี๋ยวเราจะไปอยู่ที่ซอย9กันนะครับ โหเหนื่อยเหมือนกันนะ
วูบเดียวคือประมาณ
มีคนมาให้
30-40 คนเลย
30-40 คนแจกกันในสองแถวนะตอนแรก คิดแค่จะแจกแค่ คนเก็บขยะแค่3คนไปมาโอ้โหแห่กันมาเพียบเลยเมื่อกี้นะเห็นไหมคนไทยเราตอนนี้กำลัง
เขาก็แย่นะ
ต้องการความช่วยเหลือจริงๆนะครับเห็นไหม
แย่นะ
ถึงเขาจะมีงานทำแต่เขาก็แย่นะ
ใช่ครับ
ก็ต้องแบบว่าเหมือนว่าเวลา ได้กินไปอิ่มหนึ่งอิ่มอ่ะ
ใช่หนึ่งกินหนึ่งอิ่มใช่นะ
ตังไปซื้ออีกมื้อนึงอ่ะ
นี่เรามาทำบุญจริงๆนะแม่ทุกคนเห็นใช่ไหมครับ ทุกคนเห็น นะ
ครับผม
ครับ
ครับ
มี มาให้ตรงนู้นหน่อย เราตามมาเราเจออีก2ลายครับ เปิดแล้วพี่
จริงไอ้นี้
ไม่อีก ไข่ เดี๋ยวแม่กินข้าวกันยัง
ยัง กำลัง
หรอ แม่ทำอะไรกันเนี่ยตรงนี้ ฮะ
นั่งเล่น
นั่งเล่นๆแหละ
หรอแล้วแม่ได้กินข้าวกี่วันแล้วนี่
ได้กินข้าวหลายวันแล้ว
ไม่ได้กินข้าวหลายวันคือยังไงหนูไม่เข้าใจ
มันไม่มีเงิน
ไม่มีเงิน เดี๋ยว
เงินก็ไม่มีไม่รู้จะทำยังไง
แล้วแม่ไปนอนไหนเวลานอน
อิ่มไหมกล่องนึงอ่ะ
อิ่มหรือเปล่า เอางี้หนูให้ตังค์เอาป่ะ
เอา
แต่แม่ต้องบอกหนูก่อนแม่นอนไหน
นอนอยู่แถว
บางทีก็เหมือนง่ายๆแล้วนอนกับเพื่อน
เดี๋ยว นอนกับเพื่อนนอนใครชวนไปนอนเราก็ไป
เอา
แต่นอนอยู่แถวนี้ใช่ไหม
แต่นอนอยู่แถวนี้ใช่ไหม
เนี่ยจ้ะบางทีก็นอนแถวนี้ตำรวจมันจับจ้ะ
แม่ด้วยใช่ป่ะ ออกไปด้วยกันสองคนใช่ไหม
จ้ะ
แล้วเป็นคนที่ไหนเนี่ย
แม่เป็นคนที่ไหน
เป็นคนสกลนั่นน่ะ
แล้วมาอยู่พัทยาได้ยังไง
เราอยากกลับบ้านแหละแต่มันกลับไม่ได้ไม่ได้เงิน 15,000ไม่ได้เลย
อ๋อทำไมไม่อ๋อเงินรัฐเหรอ
เงินรัฐน่ะ
อ๋อ
ไม่ได้เงิน
ก็
ก็เลยไม่มีเงิน
นี่เท่าไหร่ ยิ้มเท่าไหร่ เอางั้นเดี๋ยวหนูให้คนละ200
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
นะ หนูให้แม่คนละ200แต่แม่ต้องเก็บไว้กินข้าวนะ
จ้ะ
ห้ามกินแม่กินเหล้าป่ะ
ไม่กินไม่กิน
แม่กินเหล้าป่ะ
ไม่กิน
ไม่กินเหล้านะ อ๋อเดี๋ยวหนูให้ตังค์แม่คนละ200
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่ต้องแม่ไม่เป็นไร ไว้กินข้าวนะแล้วแม่ก็กินข้าวกินนี่ให้อิ่มนะ
จ้ะ
แล้วแม่ยิ้มให้หนูดูก่อนเดี๋ยวให้พี่หนู
จ้ะ
แม่ยิ้มให้หนูดูยิ้มหวานๆนะ เนี่ยแม่ของแม่200 แม่ยิ้มหวานๆก่อน
ขอบคุณ
หนูให้แม่อีก200แต่แม่ต้องเก็บไว้กินข้าวนะเดี๋ยวไปกินอย่างอื่นจ้าหนูไปแล้วนะ
จ้ะจ้ะ ค่ะ
ครับกินข้าวอิ่มนะแม่
ขอบคุณค่ะ จ้ะ
ครับ อันนี้ก็ อีกรายหนึ่งแต่คือเป็นเคสที่ เราต้องช่วยเหลือเขาก็เหมือนเดิมยิ้ม200อย่างที่ผมบอกเกริ่นตั้งแต่ต้นคลิปว่าถ้าเจอเคสไหนที่เราต้องช่วยเหลือด้วย ให้เงินนะให้เงินหรือให้บริจาคด้วยเงินก็ต้องแบบ ยิ้มมา200เหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปดูรายต่อไปดูครับแต่ตอนนี้กับข้าวที่รถเราที่เรามา100กล่องก็จะหมดแล้วนะครับ
ประมาณกี่เหลือกี่กล่อง
เราไม่ได้เหลือไม่รู้เหลือกี่กล่องเพราะผมเมื่อกี้
แต่เมื่อกี้วูบเดียวเกือบ
วูบเดียวผม
ประมาณ50-60 คนเลย
50-60กล่องได้ผมแจกไม่ทันเลยบางคนก็เอาไป2บางคนเผื่อลูกด้วยนะเผื่อเมียด้วยนะผมก็ให้
เออ
ไอติมตอนนี้เราเจอรถไอติมนะ
อืม
เราเจอรถไอติมไม่รู้ว่า เดี๋ยวจะลองแกล้งถามเขาว่าวันนี้ขายได้เท่าไหร่งั้นนะเดี๋ยวดูก่อน
ข้าวยัง เอ้ยเอานี่ออกเอาข้าวออกมา ปิด
เอาข้าวก่อนแล้วไข่ด้วย
โอ้ย อะไรคะ
วันมีไอติมอะไรบ้างนี่
มีกะทิมีทุเรียนมีถั่วดำมีรสช่องมีข้าวโพดมีเผือกมีข้าวเหนียวดำ
รอ มีสับปะรดไหมสับปะรด
สับปะรดไม่มี
แตงโม
แตงโมไม่มี
ไอ้ลำไยป่ะลำไยอ่ะ
มีแต่ถั่วแดง โอ้ยอย่าถามถึงขนาดนั้นแล้วลำไยที่ไหนเขาเอามา
รอ
เขาขายทุกวันเนี่ยผมยังขายไม่ได้เลย
กินข้าวยังเนี่ย
ข้าวโพดอ่ะ
กินแล้ว
เนี่ยเอานี่ข้าวหนูให้ข้าวก่อนเดี๋ยวกินข้าวก่อน
ครับครับ
แล้ววันนี้ขายได้เยอะไหม
ไม่ได้ผมเอามาไม่มาก
รอ
มันขายยาก
อ๋อเดี๋ยวดูดิ
เอาเท่าไหร่เอา
อ๋อ
ข้าวโพด
ข้าวโพดนี่
อันละ10 บาท
นี่ขนาดข้าวโพดนี่
10 บาท
10 บาทเลย
ต้นอะไรวะ
พี่ต้น10 บาทข้าวโพดก่อน
โอ้นี่ครับ
อร่อยอ่ะ แค่10 บาทเองอ่ะ
ถั่วดำก็มีอันละ10 บาท
เฮ้ยเอาเดี๋ยว
ผมขาย10%
เอาวันนี้ขายเยอะยัง
เอาบาท ขายไม่ได้เท่าไหร่
กินกันสองคนนะไม่ห่วงกูเลย
อ้าว
ขายได้เยอะยังวันนี้ ขายเยอะยัง
ยัง
ได้ยังถึง100ยังอ่ะ
เหลือเต็มอยู่
ได้กี่บาทแล้วเนี่ย
ได้ยังกี่บาทวันนี้
10% เขา
ไม่ใช่วันนี้ได้ตังค์กี่บาท
ก็ได้100ก็ได้1,000แล้วเนาะ
1,000เหรอ
ยังไม่ได้เช็คดิที่นี่
อ๋อ
ขาย10% ร้อยละ40 บาทพูดง่ายๆเลยพูดจริงๆด้วย
กิน ลุงกินเหล้าเปล่า
กิน
เหรอกินเยอะเปล่า
ครับ เอากินเยอะเลยเนาะ
เหรอ
วันหนึ่ง70 บาท80 บาทเลยเนาะ
อ๋อ
ถ้านั้นเดินไม่ได้เพิ่งมาแต่บ้านใหม่ๆ
อ๋อ
มันเจ็บขา
เหรอ
เวลามันอยู่ตัวแล้วก็ค่อยลดค่อยลด
เอางั้นตามไปกินข้าวเอาแกงไปกินข้าว
ครับขอบคุณครับขอให้โชคดีนะครับ
อ่ะ
ครับขอบคุณครับขอให้โชคดี
ไม่ต้องทอนนะ
สวัสดี
ไม่ต้องทอน
ครับครับขอบคุณครับ
ให้ไปเลย 200
ยิ้มก่อนเดี๋ยวให้อีก100
ครับ
ยิ้มนี่นี่
<laughs>
แต่
ครับขอบคุณครับขอให้โชคดี
ห้ามกินเหล้าเยอะนะ
ปรารถนาสิ่งใดขอให้สิ่งนั้นครับขอบคุณครับ
ไม่ลุงกินเหล้าเยอะนะ
ผมกินไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
เนี่ยเมื่อกี้บอก
ไม่เยอะของลุงอะไรอ่ะ
ฮะ เอา กว่าจะ
มา
ถึงแต่เช้านู้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะกิน
ไม่ใช่
เพื่อนหนูให้แล้ว
แต่ว่าเดินขนาดนี้ไป5 กิโลผมไปทีหนึ่งนะง่ายๆไม่ใช่ว่าถึงกินขั้นในวิกฤต
โอเคอ่ะไปแล้วนะ
ครับครับขอบคุณครับขอให้โชคดี
นี่หนูข้าวนะไม่กิน
ครับครับครับ
อ่ะ
ครับขอให้
สู้ๆนะ
ครับครับ
ไม่ก็อีกหนึ่งรายลุงขายติม แต่เขารู้เขาถามเขาว่ากินเหล้าไหมเขาบอกกินแต่ไม่เป็นไรอ่ะ ลุงเขาน่าสงสารเขาไปหักเปอร์เซ็นต์กับไอติมไม่รู้ว่า10 บาทเนี่ยไอติมแท่งเนี้ย10 บาทไม่รู้ลุงเขาจะได้แท่งเนี้ยกี่บาท
วันนี้ขายได้ไหม
วันนี้ขายได้ เกือบพันละ
วันนี้นะ
เกือบพันละ
เอาดิ
เกือบพันนี่รวมกัน7 วันนะเกือบพันละ7 วันเกือบพัน
โอเค
โอเคพูดอ่านไปท้ายมีปากอยู่วะผม
เดี๋ยวเท่านี้
เราเจอลายเชื่อไหนไม่รู้อะ
เขาไม่นับอะ
เราไม่นับลายละไม่กว่านับดิ
ไม่นับ
เนี่ยไอ้สิ
กินข้าวอยู่เหรอ พอดีเลย
ไม่หิวยังไม่อิ่ม
ไม่อิ่มนี่ไง
ขอบคุณครับ
นี่ครับดีครับ
มีไข่ด้วยอ่ะ
มีก็ใครอ่ะ
มีอีกแต่มันเหลือ อันนี้ก่อนอ่ะ
ต่อ
โอ้แล้ววันนี้เพิ่งกินข้าวเหรอ
ครับกำลังจะกินนะครับ
เนี่ยดูโอ้โหเนี่ยน้ากำลังหิวข้าวพอดีเลยเรามาจังหวะดีแล้วครับทุกคน เรามาจังหวะดีแล้วครับน้องๆนี่ น้ากำลังนั่งกินข้าว เนี่ยเราเอาน้ำออกมาก่อนเนี่ยโอ้โหติดคอขึ้นมามันจะไม่พอดีนะ มากินเลยนะกินเลยใครเคย แล้ววันนี้เก็บของได้เยอะไหมอย่างนะ
ไม่ได้ครึ่งรถเอง
ครึ่งรถเหรอมันจะเต็มรถเท่าไหร่เนี่ย เต็มรถ
100 บาท
100 กว่าบาทเองอ่ะโอ้โถ วันนี้
หมดเนี่ยนะขายเนี่ยหมดเนี่ยนะ
100 กว่าบาท
อ๋อแล้วนะแถวไหน
ก็ซอยกอไผ่
อุ้ยอยู่ซอยกอไผ่เลยเหรอ อ๋ออันนี้ข้าวเช้าหรือข้าวบ่ายหรือข้าวเย็น
ข้าวเช้า
ข้าวเช้าโอ้เอาแล้วนะไปเอาไก่นี่จากไหน
ก็ นั่นแหละครับเขาให้มา
ให้มาเหรอ
นะฮะ
อร่อยไหมอันนี้แม่หนูทำเองนะอร่อยไหม
สุดยอดอร่อยเลย
อร่อยนะ อุ้ยแม่อร่อยนะเนี่ย
เยี่ยม
เนี่ยเขาชมแม่ด้วยนะเอางี้ดีกว่า
รสชาติกลมกล่อม
หนูเดี๋ยวหนูให้ค่าขนมเอาไว้กินข้าวยิ้มให้กล้องหนูหน่อย
ครับ ได้เอ๋ขอบคุณครับ
อย่างชอบเอาไปก่อน100 บาทนะ นี่เอาไปก่อน100 บาทโอ้โห
ครับโห มีตังค์ติดกระเป๋าแล้ว
แล้วนะก็บอกคนไทยอ่ะตอนเนี้ยที่กำลังแย่ๆอยู่หรือกำลังวิกฤตอยู่ขอให้คนไทยสู้ๆนะ
ขอให้คนไทยสู้ๆนะครับสู้ๆนะ อย่ายอมแพ้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ดีแล้วแถมโรคระบาดก็เยอะอย่างเงี้ยนะฮะ
นี่ ใช่อ่ะ โอเคครับนะโอเคเอาไปอีก
ใครอย่ายอมแพ้ขอบคุณ
พูดดี
100 โอดีนะโอเคครับนะขอให้นะสู้ๆนะไปก่อนนะครับ
ครับผมโอ้ ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
เอาไหว้สวยไหว้สวยไปอีก100
เอาไปไหนดูกับวิธีการไหว้นะ โอ้โถนี่วิธีการไหว้ของคนไทยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไว้100
นี่นะวิธีการไหว้ของคนไทยเอาอีก100โอ้โถนะ
ขอบคุณครับ
ค่าแรงขั้นต่ำวันนี้ได้แล้ว
นี่คือค่าแรงขั้นต่ำนะ
โอ้ รอดตายแล้วนะครับผมเรา
อันนี้ไม่ใช่ค่าแรงขั้นต่ำนี่คือการยิ้มวัฒนธรรมไทยเรายิ้มสวยให้เยอะ
ครับผมครับผม
ขอบคุณครับกินข้าวให้อร่อยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับรอดตายแล้ว
นี่ก็คือ อีกวิถีของ
กินข้าวครับผม
พวงมนุษย์ของเราแต่เขาก็คือว่า เขาขนาดเขาเข็นเขาไม่ได้ทำอะไรเขายังมีความสุขเลยเราคุยด้วยเขามีความสุขด้วย แล้วก็เขาก็ชอบในการที่เรามาคุยด้วย
ของหมดเนี่ยได้100 กว่าบาท
นี่ของหมดดูเลยของหมดเนี่ยได้100 กว่าบาท นะได้100 กว่าบาทเองวันนี้ผมให้เขาไปละ300ในนี้เคสในเคสแบบที่ผมชอบแล้วก็ช่วยด้วยเอาไป300 บาทเราไปติดตามเจ้าต่อไปครับ แล้ว เอาดี กินข้าวยังนะวันนี้
ยังไม่ได้กินเลยครับ
ยังไม่ได้กินเลยนี่หนูเอาข้าวมาให้เนี่ยข้าวน้ำไข่ต้มพิเศษให้ แม่หนูทำมา
นั่นอะไรอ่ะ
นั่นอะไรอ่ะนะเขียนอะไรอยู่อ่ะ
เก็บ
ฮะ
ขยะครับ
เก็บขยะแล้วเอานี้ได้ตังค์ก็ยังอ่ะค่าขยะ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เหรอยิ้มให้หนูก่อนยิ้มให้หนูทีนึงก่อน ยิ้มก่อนเดี๋ยวหนูให้ตังค์เอาป่ะ
ยิ้มก่อน
ยิ้มก่อนยิ้มก่อนนั่นมันไม่มีความสุขอ่ะนะมันไม่มีความมีความสุขเอาไป100ก่อน มีความสุข
ขอบพระคุณพี่ขอให้พี่ร่ำรวย
มีความสุขอยู่ป่ะต้องมีความสุขนะ
จ้ะ
อย่าไปท้อเอาไปอีก100ยิ้มก่อนแต่ต้องยิ้มก่อน น่ารักเชียว ขอบคุณครับ
เจริญเจริญพี่
เจริญเจริญคนสุรินทร์หรือเปล่าเนี่ย นะ
สุรินทร์ครับ
โอ้โหเจริญเจริญลิ้นมันรัวไง โอ้เป็นแผลด้วยวันนี้หนูไม่ได้เอายามา
ไม่เป็นไรครับ
กด อันนี้เอาตังค์นี้ไปซื้อยานะ
ยามี ครับ
โอเคนะเจอกันครับครับ
โอ้ใจดีมากเลย
คนสุรินทร์ช่วยกัน <laughs> ลินช่วยกัน นี่ก็เมืองช้างเมืองช้างเจอน้าคนเมืองช้างเขาเจ็บขาแต่วันนี้ผมไม่ได้เอายามาปกติผมเอายาติดในรถมาด้วยพวกยาพาราแก้อักเสบ แต่วันนี้ก็ทำแค่กับข้าวไปก่อนกับข้าวมาแจกแล้วก็ให้เงินน้าเขาอีก200 บาท เราไปติดตามรายต่อไปดีกว่าครับ ตอนนี้ผมก็เจอป้าเข็นผัก นี่อยู่ฝั่งนู้นเห็นไหมป้าเห็นผัก แล้วเราเรียกมาซื้อผักกันหน่อย แต่ไปซื้อผักแพงหน่อย
ผักก็200
ผักก็200เดี๋ยวเรียกป้ามาซื้อผักหน่อยแต่ให้ข้าวไปด้วย
ข้าวเหลืออะไร
ข้าวเหลือตอนนี้ข้าวจาก100 กล่องเนี่ยโล3 4 5 6 6 กล่องเอง เดี๋ยวแป๊บนึงนะรอป้าก่อน ไข่ก็จะหมดแล้วให้ไข่ป้าอีก2 ลูก
เรียกเรียก เรียกเลย
ป้า
เรียกเรียกเลย
ป้า
เรียกดัง
ป้าป้า เอาผักหน่อยผัก ป้าแหละป้าแหละ เจ้าผัก
เดี๋ยวนวดรถไฟก่อน
จ้า ไม่รีบไม่รีบ มาเลยจ้ามาเลย มานี่มานี่ โอ้ยใครตดวะ
เดี๋ยวเราข้ามไปหาก็ได้ พูดหน่อยพูดหน่อย
เนี่ยป้าจอดนู่นละ เอาเด็กมามองด้วยเดี๋ยวโหผมก็เขินๆนะครับพี่น้องผมก็จะเขินๆนิดนึง
เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้น
เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้น
ป้าอยู่ฝั่งนู้น รถ
รถก็มาเยอะ ผมก็เขินๆตรงนู้นก็หมอนวดนะแถวนี้ก็เคยมานวดเปล่าไม่รู้นะคนก็มองกันอยู่นะตอนนี้นะพี่น้องนะ แม่ขายผักก็ มีผักอะไรบ้างแม่
ค่ะ มีทุกอย่างค่ะมีถั่วมีบวบค่ะ
อันนี้
นะเนี่ยหนูเอาข้าวให้แม่กินก่อนเห็นแม่เดินเหนื่อยๆไม่กินข้าวใช่ป่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
โธ่
ขอโชคมีสุขนะคะ
จ้า ตอนนี้ผักอะไรบ้างไม่มีผลไม้เหรอแม่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ขอบคุณมากนะคะ ขอสุขภาพแข็งแรงนะคะ
จ้า แล้วแม่วันนี้แม่เพิ่งออกมาขายเหรอ
มานานแล้วเลาะมาเรื่อยแล้ว
ขายเยอะยังอ่ะ
ได้เยอะแล้วได้300-400
300-400แล้วอ๋อ
จ้ะ ได้ค่ะ
โอเคพอได้แล้วแม่ไปรับผักพวกนี้มาเอง
ค่ะไปนาเกลือจ้ะ
นะไหนยิ้มให้หนูหน่อยหนูซื้อผักแม่แม่ยิ้มให้หนูได้ปะ
ได้จ้ะ
นะยิ้มยิ้มดิ ยิ้มก็น่ารัก โอ้โถ
แก่แล้วแก่แล้ว
เอาไปก่อน100 บาท
ขอบคุณค่ะ
ไปก่อนนะ100 บาท
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบ
ยิ้มยิ้มยิ้มอีกทีนึงขอยิ้มอีกทีนึง
คุณค่ะ
โอ้โถยิ้มอย่างนี้เอาไปอีก100
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหยิ้มน่ารัก แล้วแม่กินข้าวด้วยนะเป็นห่วงนะ
ค่ะขอบคุณมากจ้า ขอบคุณค่ะ ขอโชคดีนะคะ
จ้า สู้ๆนะจ้า
สุขภาพแข็งแรงค่ะ
เขียนรถดูรถด้วยนะแม่
จ้า
นะ
ผักแคลครับ
ไม่มีราคานี้ผักบุ้งนาค่ะ
อ๋อบ๊อบเบอรี่นะแม่นะ
จ้าขอบคุณ
จ้าจ้าไปแล้วนะแม่
โชคดีนะคะ
แม่กินนี่ ลา ยังไม่ขายไม่ได้เลย
ขายได้อยู่แต่ไม่ได้ไม่เยอะ
งอ เรากินข้าวยัง
กินแล้ว
หนูเอาข้าวให้เอาไหม
เอา
เอาตาเอาข้าวไหม
ได้วันหนึ่งเมื่อวานขายได้700
700
ของ650เหลือ50 บาท
โอ้ตายแล้ว อย่างนี้เท่าไหร่ดีเนี่ย ผู้จัดการ
ป้าไม่ได้ก็หกหรอก เมื่อวานจริงๆขายของเงียบมากป้าเข้าบ้านตั้งแต่5 โมง วันนี้ก็ได้700 800
อ๋อ
ช่วยไป
ลงทุน5
งั้นยิ้มก่อนยิ้มให้หนูดูก่อนสวยเปล่ายิ้มน่ารักกระเจียวไปก่อน100
ขอบคุณค่ะ
ข้าวมา นี่มีข้าวให้
ขอบคุณค่ะ
จ้า อย่าโกหกหนูนะ
ไม่โกหก
ไม่โกหกนะ
ค่าห้องยังไม่ได้จ่ายเลย
หรอ แย่ๆทุกคนแหละเนาะ
ใช่ ป้าก็เพิ่งมาขายได้ไม่ถึงเดือนหรอกป้าหยุดช่วง
อ๋อ ยิ้มให้หนูดูอีกทีก่อน
ป้าหยุดช่วงโควิดไง
อ๋อ
ไม่ได้ขายเลยเดินเอาแต่ของแจก
อ๋อ
มีข้าวสารแจกพวกปลามาม่าปลากระป๋องก็ไปเอา อย่างนี้น่ะ
โอเค ยิ้มสวยๆก่อน
ขอบคุณค่ะ
ครับ สู้
ขอบคุณนะคะ
นี่คือป้าขายผลไม้ เขาบอกว่าเมื่อวานก่อนซื้อผลไม้มา700มาขาย นี่ฟังเลยฟังจากปากป้าเลย
ได้กำไร50 บาท
อ๋อได้กำไร50 บาท มะม่วงลูกหนึ่งยังไม่ได้เลย ก็เลยช่วยป้าไป200 บาท เดี๋ยวเราไปดูรายต่อไปดีกว่าครับครับ
ตอนนี้เหลือ3 ถุงนะครับเดี๋ยวจะให้คนขายลอตเตอรี่
น้าให้ผมใบหนึ่ง
พี่กินข้าวยัง
กินแล้วครับ
อ๋อ เอาข้าวไหมพี่
เอาข้าวไปกินแล้วนะผมมาแจกข้าว
พอดีแจกข้าว ครับ เราเลยมาดูหวยกันพอดีเลยต้องเดี๋ยวดูหวยก่อน
เมื่อกี้น้องผมให้น้องชายผมให้ อ้าวนี่น้องชายผม นัด
ให้ไปแล้ว
ให้ไปแล้วเหรอ
เอาไปแล้ว
ไอ้เจ้าเนี่ยนี่ผมกำลังนั่งให้ กำลังให้น้องชายผมให้คนพิการขายลอตเตอรี่ แล้วไม่เห็น แล้วไม่เห็นลุงพอดีเลยลุง กินข้าวยัง นี่เอาข้าวให้ ฮะ
ใช่
บ่าวเนี่ยเอาข้าวให้ลุงโอ้โหก็จะมาคิดถึงอะดิ
ขอบคุณมากครับ
โอเค เห็นนั่งกินข้าวอยู่คิดถึงแหมครับผมครับ ไม่ได้มาให้ใครเอามาให้ลุงคนเดียวเลย
ขอบคุณครับ
<laughs> ก็นี่ก็เคยเจอลุง security อย่าไปเรียกรปภนะใครเรียกรปภผมตีปากกันนะ security ใครอะ นั่งเนี่ยเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะมอบ หน้าที่ให้เลขาผม เลขาผมก็บอกผมขอสักครั้งเถอะอยากทำบุญ นี่เลขาผม
สวัสดีครับ
นี่เอาข้าวแล้ว
ตามไปให้ข้าวกันนะครับ คนกับคนไร้ญาติ ไม่กินข้าวนะครับ กินข้าวยัง เอาข้าวไหม
บาท
อ๋อ
เนี่ย ว่าหมากัด
อะไรหมากัดครับ
ได้หมากัด
แล้วโดนได้ยังไงอ่ะ
ได้มาแหละหมอ ไป
อ๋อ
หมอก็จับไปนี่
อ๋อ
แล้วก็ปล่อยคืน
อ๋อ
มาดูเนี่ยจำได้อยู่ผู้หญิงก็เลยเทศกิจแต่ไม่ใช่ก็เลยเรา
อ๋อครับครับ มึนๆงงๆถามอะไรก็ตอบอีกอย่าง อาการเหมือนคล้ายๆอัลไซเมอร์ครับ น่าจะมีอาการทาง อัลไซเมอร์ ที่เขาเรียกกันตามภาษาของหมอนะครับ เขาพูดถามอย่างก็ตอบอย่างโดนลิ้นโดนหมากัดข้างในลิ้นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ ประมาณหนึ่ง
ครับนี่ก็คือ ช่วงเย็น 6:06 แล้ว ตอนนี้ก็คือว่าที่เรา มาจบคลิปกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ ข้าว100กล่องที่เราไปแจกกันวันนี้ หมดเกลี้ยงเลย แล้วก็ เงิน 2,600 ก็แจกคนละ200ถ้าคนไหนแย่งจริง300มีแค่300แค่หน้าโรเยนก็เล่น เคสเดียวแล้วที่เหลือก็แจก200 200 200มาตลอดตอนนี้เงินทั้งหมดเหลืออยู่ประมาณ600 บาท คือตอนเนี้ยก็ขอขอบคุณทุกคนที่ มอบทุนทรัพย์มาขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ขอบคุณพี่เก่งขับ72แล้วก็ขอบคุณ ก๊อฟ ตากล้องของอาบิโก้แล้วก็ขอบคุณ พี่ต้นเจ็ตกี แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ ช่วยกันบริจาคมา ขอขอบคุณในวันนี้นะครับแล้วก็ขอ ให้ทุกคนติดตามทางช่องฮาละจุก ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมแล้วก็ถ้าอยากดูคลิป สนุกสนุกต่อๆไปหรือคลิปบุญๆต่อๆไปก็เป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปพวกนี้ไปด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วก็จบก่อนจะจบกันก็วันนี้ผมก็ตอนนี้ที่ผมยืนนะก็มาอยู่ที่แมคโครพัทยาใต้ เงินมันเหลืออยู่600ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เงินอยู่600ผมก็จะมาซื้อของพวกน้ำพวกมาม่าพวกปลาป๋องของเป็นของแห้ง จะเอาใส่รถไปแล้วก็จะทำคลิปหน้าให้ทุกคนดูอีกทีว่าผมจะทำเอาไปใส่ตู้ปันสุข ที่ซอยพะเนียดช้าง 51/1เดี๋ยวก็ไปดูติดตามคลิปต่อไปดีกว่าแต่วันนี้มันเย็นแล้วผมก็คงไปไม่ทันแล้วที่จะไปใส่ตู้ปันสุขตู้นั้นแต่คือวันนี้ผมได้มาซื้อของแล้วก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมครับฝากติดตามพวกผมด้วยนะครับฮาละจุกครับผมครับ